อย่าไปใกล้เด้อ สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ มาแล้วครับ มาแล้ว เอารถเข้าอู่เลย รถคันนั้นน่ะ ช่างมาจากเมืองแล้วนะคะนี่ อย่าไปใกล้รถค่ะ อ้าว สตาร์ทบ่ติด ยู้ไหม เออ เออ สึกรถเยอะนะ ได้มาเต็มรถเลย ไปซื้อเหล็กซื้อเลสนะ พับ เลย เลย เอาไปห้อยไว้ มีอะไรบ้างไหน เออ มีแต่ของพวกเองเอาไปเก็บ ช่าง โอ้ ซื้อเหล็กเขาเจ้าแถมเบียร์นำติ แถมฮอดเสื้อ แถมฮอดเบียร์แหม โม ข่อยคือสิได้สีเขียวว่ะ มีไซส์ข่อยบ่
ไม่มีไซส์ มีแต่ไซส์คนทำงาน
โอ้ สีเขียวถืกโฉลกกับพ่อใหญ่นก ได้เสื้อนำนะคะ หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ พอเหล็กกับค่าขนม
<laughs> เขาเอาเหรียญสลึงบ่
นี่เอาลงบางส่วนนั่น เอาเบิดนั่น
เขามาส่งอีกนะ
เดี๋ยวเอาอีก
อ๋อ เหลืออันที่พับ อันนี้มาบางส่วนนะคะ ที่พับก็ยังไม่มา สองคันใช่ไหม สองคันเหรอ เหล็กเนี่ย หรือคันเดียว
สาม
สาม ปาด ใส่บอกว่าคันเดียว
เดียวสิใส่หม่องใดมืดหัวหน้า
สามคันว่าซั่น พี่น้อง
นี่ดิจอคิวอยู่นั่น นะ
อืม
ต่อสายได้ไม่เงียบมัน เดี๋ยวมันจะลง
ว่าอยู่
ไปที่ล่ะ คนไปขาย
โอ้ยจะเบิ่งล้างรถไปแป้นเฮียง นี่เรื่องการพี่มั้ง โบกอยู่อ่ะทางน้องมันฉันเลยเต็มเลย
อืม
ไอ้เจ๊เจ้านี่ไผ่
โอ้
นี่ได้ไผ่จะนาบ
บอกให้เราใส่
อืม
มาคือไอ้เจ๊ ไปเฉยมาหานุเดินเจงโม คลิก
ถังน้ำมันใช่ไหมอันนั้น
เจ้าก็เอาจระเข้ลบเนื้อเนี้ยยังจัดขาไหม
จระเข้
พื้นที่เสี่ยงอะไรตัวถึงน้องก็ได้ พื้นที่เสี่ยง
พื้นที่สีแดง
ตอกตอกตอกแน่นๆ ตอกจนเบิดหลัง
สต็อกโพด อันนี้คืออะไร อันนี้พับมาทำอะไร ฮะ ถังน้ำมัน เว้อหมื่นหมื่นหมื่น อะไร
มาไปมาแล้ว ไอ้สิแบกคูน้ำมันอ่ะ
ไปลอง
<laughs> เจ้าล่องเมืองล่ะ
ไปลอง
เจ้าล่องเมือง
มันถือคู่ได้ขนาด
<laughs>
เจ้าถือคู่ ไปลอง
บุ้ยให้มันเก็บผักพี่น้อง มันเก็บมาขายบ่
ยอม
เบิด
ไอ้คือหยา
อ่ะฟังเกิดเอาไปไว้ในบ้าน เอาไปวางตรงนั้น ตรงเขียง
แปลงเรียนได้
ไปเองของพี่โดนตีนะ
อีกเลย
อืม
คือนุ่งสิก็โอ้ยเนี่ยใส่ตัวจุกนะ
ไม่ผ่าน เกรดไม่ผ่าน
พนักงานทำมาเลยเนี่ยแบ่งใจก่อนน้องครับ แต่นุ่งแต่ได้ภาษีได้เลย อ๋ออันนี้มา เอาอัน คนสีรถ
บาด วางแผนอนาคตไว้เลยพ่นสีเลยว่าซั่น
นี่ว่าทมเลยดู
เอาไงโน่น
เอาไงเลย
เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่
แล้วคือ น้ำมันท่วม
นี่ยกไว้พ่นสีเลยนะคะ ช่างบอกพ่นสีไว้เลยว่าซั่น เพราะว่าเหล็กมันเปียกมาแล้ว เดี๋ยวตากให้มันแห้ง แล้วก็พ่นสีเลยนะคะ <laughs> หัวก่อน <laughs> สองอันโคมแล้วไม่ใช่เหรอนะ เป็นการสต็อกของ เหล็ก ทำได้สามคันว่าซั่น ผัวข้อยว่าพี่น้อง เดี๋ยวช่างก็จะลงของนะคะทุกคน ลงเหล็กค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ